วิธีทำนั่งทำ ชำควบแน่น นี่ต้นเชอรี่หวานนะ พอดีไปได้เขาให้กิ่งเชอรี่มา ก็ เลยต้องทำเป็นสูตรธรรมดาธรรมดานี่ไม่มีหลักพิเศษพิเศษอะไรหรอก นะ เอาขุย ขั้นตอนไม่มียาก ขุยมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็ตัดขวด น้ำอัดลม ไม่จำกัดยี่ห้อนะ เดี๋ยวบอกยี่ห้อโน้นไม่บอกยี่ห้อนี้หาว่าเรา โฆษณาโปรโมทจะไม่ครบ จะเป็นโคลาแฟนต้าสไปร์อะไรก็ทำได้ ขอมันเราต้องการขวดใหญ่หน่อยมันจะมีขุย ใส่ได้เยอะ ใส่ได้เยอะความชื้นมันก็จะมีนานขึ้น ถ้าเราใส่ขวดน้อยๆขุยมันก็น้อยที่มันอมนะ มันก็จะแห้งเร็วบางทีเรา ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็จะกำลังจะแตกราก เสร็จ